เราจะไปดูสวนมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ วันนี้เรามานากับบ้านในรอบสาม ร้อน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  ข้างหลังต้นมะม่วงหิมพานต์เต็มเลย นี่ก็ใช่ ฝั่งนี้ก็ใช่ ร้อน นะคะ ดูไปเรื่อยๆ อันนี้เมล็ดเราเก็บมาแล้ว เก็บมาแล้วนะคะ อันนี้คือขายกิโลละ ยี่สิบเจ็ด บาท ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด บาท เราจะมาดูท้ายสวนกันนะคะ ดูนี่ไง สีเหลือง อาจจะชิมให้ดู อุ้ยตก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  สีเหลืองทานได้ อืม อันนี้ฝาดนิดๆ ทานได้นะคะ ไก่ก็ชอบ วัวควายก็เอาชอบกิน ส่วนตรงนี้เราไปขาย นี่คือท้ายสวน ท้ายสวนแล้ว นะคะ อันนี้คือต้นที่มันปลูกแต่นานแล้ว ตั้งแต่ดาวเป็นเด็ก อันนี้เพิ่งปลูกห้าปี อ่า เราจะกลับทางที่เป็นถนนนะคะ นี่ จะมาดูอีกที ฝั่งนี้คือที่เราทำนา อันนี้คือนาปูนะคะ ข้างๆ นี่สวนทั้งหมดของเรา อันนี้ท้ายสวนแล้ว ทำติดที่เราเดินมาเมื่อกี้ตรงนู้น เดี๋ยวจะพาไปกลับไปดูใหม่ กลับไปดู อันนี้ได้มาแล้ว ขย้ำจนแบบเออนานมากเลยไม่ไม่เก็บมันเป็นมะม่วงหิมพานต์ ห้าไร่ ใช้เวลาปลูกห้าปี บางต้นไม่ออกผล บางต้นออกผล อันนี้คือกลางสวน อันนี้คือกลางสวนนะคะ นี่คือทางเดิน ข้างหลังคือ ลงไปหาทุ่งนาที่เราทำนา ส่วนฝั่งนี้คือ ทางที่เราจะเดินกลับเทียงนา แล้วก็ข้างหลังคือสวนมะม่วงหิมพานต์ เดินขาเดินออกกำลังกาย นี่ไงตรงที่เราเดินมา วนลูปมาอีกรอบนึง นี่ต้นนี้ ลูกดกมาก ไม่กัดนะคะ ดาวไม่แพ้ เล่นได้สบายเลย ดกมาก อันนี้สีเหลืองนะคะ สีเหลือง อันนี้ลูกเล็กแต่เมล็ดใหญ่ เนี่ย อันนี้ลูกดิบ ลูกดิบนี่ รอให้มันสุกถึงจะเก็บได้ ส่วนต้นนี้จะมีพันธุ์สีแดง มะม่วงหิมพานต์มีสองพันธุ์คือ ผลสีแดง แล้วก็ผลสี เหลือง แต่พันธุ์อันนี้ดาวไม่แน่ใจว่ามีกี่พันธุ์ บางบางต้นก็เป็นเมล็ดที่เล็กมาก เม็ดเล็กมากดูนะคะ เทียบขนาดจากสามต้น อ่ะ อันนี้ดู โอเค นี่ไง อ้าว การชมสวนของดาวก็แค่นี้นะคะ นานกลับบ้านครั้งหนึ่ง แล้วก็มาเดินทุ่งแบบนี้ เอาร้อน ร้อนมาก อันนี้ดาวปลูกกับมือเลยนะคะ ปลูกตอนเรียนปีหนึ่ง ปิดเทอม ปีหนึ่งจะขึ้นปีสองมาปลูกมะม่วงหิมพานต์ บ๊ายบาย จะมาดูมะม่วงอกล่องทองกันนะคะ กลับจากสวนมะม่วงหิมพานต์เราจะดูมะม่วงอกล่อง มะม่วงอกล่องของเรา เวลาสุกนี่หวานมาก หอมมาก เอาไว้ทำข้าวเหนียวมะม่วง ลูกใหญ่มีมดห่วงด้วยเนี่ย มดกัดมือเต็มเลย ดกมาก แต่ถ้าลมมานี่คือหมดเลยนะคะ เสียงจักจั่นร้องอยู่ทุ่งนา อันนี้ดอกพะยอม แต่พะยอมหมดแล้วก็เลยจะเป็นรูปแบบนี้แทน อันนี้ยังไม่แห้ง ถ้าแห้งมันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เราจะมาดูน้องควายน้อยเรากัน เอา เอา ไอ้กล้องหรือตัวมานี่ ไอ้กล้องปะ หืม หืม ร้อนเหรอ อุ้ย ดูดูความ อ๋อมันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บมันผิดพี่มันเจ็บ หืมหยุดเลย นี่นี่มาดูกล้องมาดูกล้องนี่ หาให้ดูหน่อย
บ่เห็นเฮาละห้องหากันแล้ว ว่ามีงานมีงาได้บ่เห็น
ดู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  ดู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  นี่นะคะมะม่วงหิมพานต์ที่เราได้ เราก็จะกลับบ้านกัน จะกลับบ้านกันนะคะ กลับบ้านกันกลับบ้านกัน ร้อนเหงื่อโซเลย แถวนี้เขาจะนิยมปลูกมะม่วงหิมพานต์กันเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นดินทราย เหมาะกับการปลูกมะม่วงหิมพานต์เพราะได้ผลดี โอ้ตายดินทรายดินทราย บ้านนอกค่ะ พ่อแม่ก็ชาวไร่ชาวนาไม่ใช่ลูกข้าราชการ ไม่ได้อะไรหาเองค่ะ แล้วเจอกันที่บ้านเลยนะคะ ดูทางต่อ <laughs> เรียกว่าจะตัดถึงผ้าเอาดูทางก่อนก็ได้ ทางยังเป็นแค่หินแห่นะคะแล้วก็มีไฟเป็นบางพื้นที่ แต่ถ้ากลางคืนนี่เปี่ยวนะคะแต่ก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าเส้นทางคุ้นเคย ไก่กุ๊กกุ๊ก อันนี้คือทางหินลูกรังนะคะจะถึงแล้ว อีกสักพักก็จะเป็นโรงเรียนแล้วก็จะถึงถนนหมู่บ้าน โอ้ยลมเย็นนะคะนี่คือโรงเรียน โรงเรียนของเรา นี่คือเข้าหมู่บ้านแล้ว เข้าหมู่บ้านก็จะเห็นถนน มีรถชาวบ้านเต็มเลย ถนนนะคะนี่คือวัดวัดบ้านเรา แล้วก็สามแยกวิววิววิวไม่มีรถไปเลยค่ะ มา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  ถึงบ้านแล้ว อันนี้คือบ้านของเรา